เที่ยวนั่งเรือชิลๆอบอุ่นน่ารักที่สุดไปเลยสำหรับโมเมนต์ของแม่ลูกของชมพู่อารยากับลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลกับโมเมนต์วันหยุดของแม่ที่พาลูกๆไปเที่ยวแบบชิลๆในกรุงเทพกับแคปชั่นสั้นๆของแม่ชมที่เขียนไว้ว่าวันก่อนโนนนนนน กับภาพที่แม่ชมไปเรียนรู้ดูงานศิลปะที่ไอคอนสยามกับนิทรรศการศิลปะแวนโก Alive Bangkok และเด็กๆก็ดูมีความสุขมากได้วาดรูประบายสีโดยเฉพาะพี่สายฟ้าที่ดูตั้งใจมากดูจะชอบงานศิลปะแน่ๆแม่ลูกได้ถ่ายรูปเล่นกันด้วยน้องเกลแค่วิ่งเล่นก็ดูมีความสุข และยังมีคลิปสุดชินที่แม่ชมกับน้องพายุพากันไปนั่งเรือรับลมเล่นกิจกรรมง่ายๆตามใจเด็กๆของแม่ชมที่คนดูก็อดยิ้มตามไปด้วยไม่ได้แถม ยังได้รูปครอบครัวที่วาดออกมาเหมือนแป๊ะมากกลับบ้านด้วย และแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นนานาป่าวัวภาพเซตนี้ให้ความรู้สึกถึงคุณแม่ท่านหนึ่งแม่บ้านพาลูกๆไปเที่ยวอย่างสนุกและอบอุ่นไม่ใช่เพราะเป็นดาราภาพให้ความรู้สึกว่าแม่ธรรมดาทั่วไปพาลูกภาคเที่ยวน่ารักมากเขาอบอุ่นมากเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆเขามามีเลี้ยงลูกดีมากยุคคือหล่อมากพี่สายฟ้าสุดหล่อวาดรูปเก่งมากับพี่สายมุ่งมั่นมากพี่สายฟ้าไปดูแวนโก๊กพายุหล่อจังเลยลูกเมื่อไม่นานนี้เองงอ แค่เดือนหนึ่งพอดีอดีน่ารักที่สุดเลยครับพี่ๆศิลปินน้อยดูแล้วอบอุ่นมากคุณแม่สวยเด็กๆเก่งและน่ารักมากๆฝีมือดีไม่แพ้หน้าตาเลยนะคะพี่แวนยุคพี่สายฟ้าชอบศิลปะวันนี้แม่ชมดูสวยแบบเรียยบๆแต่อบอุ่นมากค่าเหมือนคุณแม่ผู้เรียบร้อยยอภาพที่3น้องเกลน่ารักมากๆค่ะ